สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ วันนี้ก็พามาเลาะ เอ่อ ใส่หนูคือเก่าพี่น้อง ก็มาเปิดทริปใน เอ่อ ป่าหกหกเลยครับพี่น้อง วันนี้มาลอง เอ่อ มาลองของใหม่พี่น้อง เออจะว่าไม่ก็ได้พี่น้องแต่ก็ เอ่อ ได้มานานแล้วล่ะพี่น้องพอดี เออมันหนีบมือ ก็เลยโยนถิ่มเลยพี่น้อง โอ้ยจังไร นี่ครับอุปกรณ์เฮา เออ เป็นกับครับกับวงเดือนเฮามื้อนี้ ก็ได้มานานแล้วล่ะพี่น้องตั้งแต่ เอ่อ ช่วงน้ำท่วมพุ่นละ หามาไว้ เพื่อได้มีเออเพื่อได้ใส่หนูพี่น้อง แต่ไปล่องห่างเมืองแล้วพี่น้อง มันล่ำมือเอา โยนถิ่มเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เอามาปัดฝุ่น ใส่กันไหมเด้อพี่น้อง นี่ครับไม้เฮาโอ้ย่อนแสงนี่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ไม้งามอยู่พี่น้อง โอ้ทางงามๆเลยพี่น้อง เหยื่อเฮาก็จะเป็น เอ่อนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เหยื่อข้าวโพดครับ ข้าวโพด สดๆนี่แหละพี่น้องบ่ได้ต้มหรอกครับ เลยหมุนเขามาเบิง เอ่อในในเบิงว่า พ่อจะมีหนูบ่ โอ้ยเขามา ทางหนูเต็มเลยพี่น้อง บ่าวเก่งกับใส่ มาหลายหลังแล้วล่ะพี่น้อง นี่ก็จะ ทำการ ทำการแสดงหลังสุดท้ายได้พี่น้องนี่ <coughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง มันทางมันพี่น้องโอ้อาจจะบ่ชัดในเด้อพี่น้อง กล่องมันบ่โฟกัสพี่น้องโอ้ยจางไรเอา เอาเท่าที่ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยว หลังสุดท้ายบ่าวเก่งก็จะ นี่ครับ หลังสุดท้าย บ่าวเก่งก็จะใส่ไว้นี่แหละพี่น้อง เป็นทางมันพี่น้องทางมันเข้าไปข้างในโทษเด้อพี่น้อง เอ่อจะสั้นๆเนี่ยพี่น้อง ทางมันเข้าไปข้างในพุ่นพี่น้อง เอ่อวันนี้ได้มาสิบหลังพี่น้อง เป็นกับวงเดือนเฮา เอามาสิบหลังพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เลยบ่ได้ ถือกงมานำพี่น้องเดี๋ยวจะลองเอ่อกับวงเดือนเบิ่งพี่น้อง มันจะพ่อ เอ่อได้แต้มได้ เอ่อโตให้พี่น้องได้ ชมบ่ เอาบ่ไหลยายห่างพี่น้อง บ่าวเก่งขอทำการแสดงก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ เดี๋ยวรอติดตาม ตอนเช้าเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคืนนี้คงจะบ่ได้มายามให้พี่น้องได้ชมหรอกครับเพราะว่ามันหกโพด <laughs> เบาเก่งกับยานคือกันครับ เอาครับเดี๋ยวไปรอติดตามตอนเช้าเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้านี้ก็จะพาไป ยามกับ ดักหนูครับพี่น้อง หลังจากที่เขาใส่ไว้ เมื่อวานนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้อยู่ในนี่แหละครับนี่ นี่ครับ ใส่ไว้ข้างในนี่แหละพี่น้อง บึ้งหมอกพี่น้อง ทะเลหมอก บ่ต้องไปไกลเลยครับพี่น้องหลังบ้านนี่แหละทะเลหมอก ครับ โอ้ย นี่ครับ ทะเลหมอก งามๆดอกพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้อง ฮะเช้านี้ชมบรรยากาศกันไปก่อนพี่น้อง โอ้ย เวตาหกจะนอบัดที่นี่ หลังแรกกันเลยครับ เราเก่งกับซ้ำไว้หมองเก่าอยู่หลังนึงเด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็นห้อยมันมาอยู่ เราเก่งก็เลย ใส่ไว้ หมองเก่าแหละครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง ว่ามีโตบ่มีโตมามาอีกบ่ หลังแรกกันเลยครับนี่แหละครับหมองเก่าเฮานี่แหละ โอ้ บ่ เอา มันขึ้นลูดไปหุ่นพี่น้อง โอ้ยมาอยู่พี่น้อง เอา มากัดสายขาด โอ้ยพี่น้อง จังบ่บัดที่นี่ นี่ กัดสายขาดแต่พุ่นกลับอยู่พุ่นโอ้ยจังหลายพี่น้อง เงืดไหล นี่ไม่ขี่มันได้พี่น้องนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ ขี่มัน โอ้ เดี๋ยวมีหนู เอ่อมีหนูอีกพี่น้องอ้าว เด้อพี่น้อง เบาเก่งกับเสียวมือคือกันเด้พี่น้อง หลังที่สองกันเลยครับ เอ้า หลังที่สองกับบอลันพี่น้อง เอาแต่เอาข้าวโพดไปแล้ว โอ้ยคือเป็นจังสี่ปะที่นี่ โอ้ย หลังที่สองกับบอลันพี่น้อง เดี๋ยวต้องเฮ็ดไม้แล้วพี่น้องไปโมดิฟายไม้แล้ว ขโมยข้าวโพดไปแล้วพี่น้อง โอ้สมพรบอลันดอก <laughs> ขนาดกระทุ่งปานนี้ยังบอลันเลยพี่น้อง อืมต้องไปเฮ็ดไม้แล้วพี่น้อง เอาเอาเดี๋ยว หลังที่สองกับบอลันพี่น้อง ลากข้าวโพดไปกินแล้ว เดี๋ยวค่อย เอ่อ สับไม้พี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปเลยครับ ใส่ไปทางไหนบุพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนเด้อ มาใส่ไว้แถวๆนี้แหละพี่น้อง อ๋อพี่น้อง ลันอยู่แต่พออยู่พี่น้อง เว้ย จะเป็นยังสี่น้องบัดที่นี่ เอ้า ลันอยู่พี่น้องนี่ข้าวโพดอยู่พี่ ลันอยู่แต่บ่อยู่ โอ้ยคือเป็นยังสี่เนาะบัดนี้ นี่มีห้อยมันอยู่เด้พี่น้อง อืม ห้อยลากข้าวโพดมากินพี่น้องคุณนะ โอ้บ่อยู่พี่น้อง เอาหลังที่สามกับลันพี่น้องแต่บ่อยู่ ต่อไปเลยครับ ใส่ไว้แถวๆนี้ละพี่น้อง หลังที่สี่ครับ โอ้หลังที่สี่บอลันพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับ ไปทางพี่แล้วพี่น้อง บอกเก่งว่าดักไว้ทางพี่แหละ ติดไปแล้วพี่น้อง หลังที่หาบอกเก่งว่าดักไว้แถวๆนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนดักไว้มองใดเนาะ โอ้ หลังที่หากับบอลันพี่น้อง นี่ คือมีห้อยกินอยู่ โอ้ย เนี่ยมีห้อยขามันมาอยู่เลยพี่น้อง นี่ขามัน ห้อยตีนมัน อ๋อแต่บอลันนี่พี่น้อง จังไดเนาะนี่ ต่อไปเลยครับ หาลังแล้วพี่น้อง ยังไม่มีแต้มเลย มันบอลันพี่น้อง โอ้ย สู้ สู้กงอะไรบ่หลังที่หกครับ หลังที่หกกับบอลันนี่พี่น้อง โอ้จังบ่พี่น้อง เอา โอ้ยมันกัด กัดสายอีกแล้วพี่น้องโอ้ลันอยู่ แต่บ่อยู่ โอ้ กัดสายจนมุนหมดพี่น้องกัดเสือก โอ้ย นี่ มีแถมขี่ไว้ให้พ่อมาที่นี่พี่น้องจังบ่ อืม นี่บ่อยู่พี่น้อง โอ้ มันเป็นยังไงเนาะ กัด สายกัดเสือกมุนมัดพี่น้อง โอ้ย สงสัยต้องเอากรงแล้วพี่น้องนี่ สงสัยต้องลำกรงแล้วล่ะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังเลยพี่น้อง มีหลังอยู่ข้างๆก็หลังนึงพี่น้อง อ่า จังบ่บัดนี้ โอ้หนูหน่อยพี่น้อง จังบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต้มแรกแห้งหมานเข้ามาแล้ว ตัวใหญ่ปานไหนหรอกพี่น้อง แก่ก่อนพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานพี่น้องโอ้ยลูกลูกหนูเทา ลูกหนูพุกนี่แหละพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก อ่ะแต้มแรกแหกหมานพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับ เนี่ยทางงามๆเลยพี่น้อง ทางไม่จะใหญ่ๆเด้ นั่นเสร็จบ่เสร็จบ่มึง เสร็จบ่ เรียบร้อยพี่น้อง กลางโตเลยพี่น้อง แต้มสองเข้ามาแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวแก่ก่อนเด้อพี่น้อง ดูหนูพุกพี่น้อง เอา ติดยังล่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ครับ แต้มสองเฮา กลางโตเลยพี่น้อง สองแต้มแล้วพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ยทะเลหมอกก็ยังอยู่เด้พี่น้อง ทะเลหมอก หลังต่อไปครับ ยังไงแล้วโอ้หลังต่อไปก็ โอ้ห้อยมันดิ่นจนหลุดได้พี่น้องนี่ นี่พี่น้องเบิ่ง มันขวดจนหลุดเลยนี่พี่ โอ้แสดงว่ามีตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ บ่อยู่พี่น้อง โอ้ ต้องเอากรงมาซ้ำเลยพี่น้อง นี่ห้อยมานั่งกินอยู่พี่ จะขาบข้าวโพดไปใส่หรอกพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้หลังสุดท้ายไหมพี่น้อง คักบ่บัดนี้ กินจนอิ่มแล้วพี่น้องขี่ไว้พร้อม แต่บ่ลันพี่น้องโอ้ยมาเงึดเถอะเนาะบัดทีนี้ ก็มาเงึดหลายแท้ โอ้ พี่ ขี่ไปเต็มเลยพี่น้อง อืมแสดงว่าหลายตัวนี่มานี่ โอ้ยพี่ เพิ่นขี่ไปพร้อมเลยพี่น้องกินจนอิ่มขี่ไปพร้อม จังบ่ แต่บ่ลัน โอ้ยต้องไปเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้อง พยายาม กับวงเดือนเสร็จแล้วครับ อ่าสิบหลังก็ได้มาสองแต้มพี่น้อง ครับพี่น้อง ผลงานเฮา ครับ ลูกหนูพุกพี่น้อง ลูกหนูพุกมาพี่น้อง สองแต้มพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็อำลาพระจากแล้วพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอ่อ เอ่อกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ นำในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เบาเก่งนำเนี่ย ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ